ตำซั่วแตงกวาพี่น้อง คนอื่นเขาไปหาลอยกระทง ข้อยบ่ไปนำหมู่ดอก ข้อยอยู่บ้านเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินนี่ล่ะ บ่อนมันสิอิ่มเนาะ อันดับแรกเราก็สิเอาบักพริกกระเทียมจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ตำรวมกันให้ละเอียดเลย แหลกแล้วเราก็สิปรุงรสชาติจ้า ใส่บักเขือเทศคือเก่านี่ล่ะ ใส่ลงไปโลดห้าหกหน่วยจ้า ตามด้วยบักกอกจ้า แล้วก็บักนาว บีบลงไป แล้วก็ใส่แนวแซ่บแนวนัวจ้า ผงชูรสใส่ลงไป น้ำปลา น้ำปลาแดกจ้า ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยแตงกวาที่เราสับไว้แล้วนั่นล่ะจ้า แล้วก็ยั่วให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็ตามด้วยเส้นข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง สามจับใส่ลงไป แล้วก็ยั่วเข้ากันเลยจ้า แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง นี่เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อบาดนี้ กินกับหยังวะติ ตำซั่วแตงกวาข้อยมื้อนี้กินกับปิ้งปลาเข็งโรยเกลือจ้า นี่ปิ้งปลาเข็ง เอาเกลือมาอาบแล้วก็เอาไปปิ้งเนาะ มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อ